อำเภอนากลางบ้านเฮานะครับพี่น้อง เบิ่งดู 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 ไฮ่นาสาโทกะเริ่มเขียวแล้วนะครับ ข้าวเขียวงามแล้ว กำลังงามเลย น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ข้างเทิงก็กำลังสิลงมาท่อนใส่กันอีกครับ มื้อแลงนี่เฮาสิว่าจั่งใดนี่มื้อแลง เป็นตาไหวบ่ ตกได้แต่ก็อย่าหนักหลายเด้อเนาะ <laughs> ก็คิดหวั่นๆ อยู่เด้ เห็นว่าก็ได้นะครับ รอบทิศรอบทางเลย ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าช่วงแลงมื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิกระหน่ำลงมาส่ำใดนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ นอกทุ่งนะครับ ของพื้นที่อำเภอนากลางนะครับ ส้นตลาดเฮานี่ล่ะครับ ส้นตลาดกกค้อเฮานี่ล่ะนะ พอดีลงมาเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ โอ้ย ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศภาคพื้นกับทางอากาศมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ นี่เนาะพี่น้อง ความสวยความงามนะครับ ความสวยความงามของธรรมชาติ วายุหนุ่มหนองบัวนะครับ วายุหนุ่มหนองบัวก็สิหาสรรหาบรรยากาศดีๆ จั่งซี้มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮานะครับ อันนี้อ้อมทิศเลยเด้อครับพี่น้องนี่ รอบทิศทางเลยนะครับ ก้อนเมฆขี้ฟงขี้ฟ้าหนาตึ๊บครับ นี่นะ ตะเว็นกำลังสิตกดินนะครับ ยามแลงเนาะ อันนี้อยู่ส้นตลาดอยู่ทุ่งนา ตลาดกกค้อบ้านเฮานี่นะครับเด้อ อำเภอนากลางนี่แหละนะครับ นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เก็บมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮานะครับผมนะ โดยวายุหนุ่มหนองบัวนะครับผม อ้าว จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปหาแนวกินแลงบัดนี้ไทเฮา ค่ำแล้ว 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 เข้าบ้านกันนะครับ ส่งท้ายกับภาพนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีนะครับ